ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่าผมกับพี่เมย์มาเล่นด้วยกันแล้วที่ช่องนี้นะครับ
แล้วมี
อายุ23ค่ะ
คำข้างหลัง
มีหรือยัง
เขินอย่างนั้นนะโอ้ย
มะเหมี่ยวเรียบร้อยมากๆค่ะได้ข่าวว่าตัวจริงความสามารถเยอะมากๆเลย
อะไรอะลูก
ใช่ค่ะ
อะไร
รอฟังเพลงได้เลย
เชอแตมอยู่หลังกล้องเหรอครับ
ตัวเขินกันก็ตัวแค่รักเป็นลุง
อันแน่รู้ได้ยังไงเอ่ย
ป้าแตมอยู่หลังกล้องนะครับทุกคน
ใครเรียกป้านะ โดนยึดถุงน้ำเงี้ยวแน่
ออกมา
จะลากกิ่งเลย
อายอย่างอะลูก
มะเหมี่ยวมีคนจีบหรือยังวะ
อาย
ยังไม่มีเลยค่ะ
เอ้ยถ้าอย่างนี้นะรีบตอบ
ป้าแตม ป้าแตมว่ะ
โ
มูลูกพอแล้วครับว่ะ ก็คนมันรักกันนะพี่ไมค์
น้องหมาตอนหันก้นมาพี่นึกว่าน้องหมูตุ้ยนุ้ยเชียว ที่จริงเขาเป็นหมู
หมูเป็นคนแล้วหมูเป็นหมูอะเกี่ยวไหม
หมู
ที่มาจีบให้ลูก
แม่มันเหมือนป่าไออย่างสักอย่างอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะรูปก่อน
ปากปลาเป้าครับ
เออกอ
สลาแมนเดอร์ไข่หมูอะ
สลาเมนเดอร์
เหมือนอยู่นะเออ
เอ้าทำไมเงียบเงียบห่างหายกันไปเลยแล้วคนลดไปแล้วครับเออเหลือ 99คนแล้ว
อยากให้พี่แน็กร้องเพลงให้ฟังค่ะ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับไม่ได้ครับ
ขอหนึ่งคำถามค่ะ
ได้ครับ
เมื่อไหร่จะมีเพลงแน็กกับเมย
อุ้ยเพลงที่แต่งไง
ใจหนึ่งอะไรนะคะใครร้องเป็นบ้าง
คะช่องนี้
ขอหนึ่งคำถามค่ะเมื่อไหร่จะมีเพลงของแน็กเมยช่องนี้คะ
กำลังทำอยู่ค่ะแต่ยังไม่จบ
รอแป๊บนึงนะครับ
ชอบแน็กที่เรื่อง ไปกินเย็นตาโฟที่ร้านที่เมยตาบอดอะครับ
อ๋อตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับสวัสดีครับหนุ่มหล่อสาวสวยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องแน็กเอาตัวอย่างหนังมาให้ดูด้วย
ได้ครับแต่ยังน่าจะยังเอามาไม่ได้นะครับ
อะยัง
อ่านไทยบอล
ร้องเป็นละ
ร้องเป็นท่อนเดียวอะ
อยากฟังเป๊กร้องเพลงค่ะว่ะบอกว่าบอก แล้วลองสิ
พี่วาต้องย้อนดูในเฟซผมนะครับ
YouTube คนดู40กว่า
สวัสดีครับ YouTube
ร้องได้ทุกเพลงเลยใช่ไหม
พี่ใหม่
เข้ามาทักทายทักคุยกันได้นะครับ
ถ้าใครถ้าคุย
กับเวอร์
น้องฟิวช่วยอ่านให้หน่อยนะฮะ
ใช่
ไม่
ทุกคนสวยหล่อค่ะ
ไม่
พี่ไมค์ร้องได้ทุกเพลง สุดยอดเลย
ไม่ต้องอายหรอกลูกแน็กทรงไหนก็หล่อทุกคนก็หล่อสวยเหมือนกันหมด รอละครอยู่นะอย่าช้านะทุกคน
<laughs> ทุกคนผมปวดหัวแล้วอ่ะ
เลย
ทุกคนครับอย่าโฟกัสที่ผมพี่แน็กสิ
ใช่ครับมาโฟกัสตรงนี้ดีกว่า
โฟกัส พุงเป็กก็ได้นะคะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อะไรเนี่ยเป็นพุงกับผม
เฌอแตมอยู่หลังกล้องก็สวยค่ะว่ะ
วันนี้ต้องได้กินต้มยำอะไรสักอย่างแหละครับ
ต้องแกงหรือเปล่า
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่เครื่องเคียงครบเลย
เย้
น้องเฌอแตมเหมือนเด็กใต้เลยว่ะเป็นสาวเหนือเหรอคะวะ
โคตรคนเมืองเลยค่ะเชอแตมอ่ะ
เงี้ยเลยครับ
เจ้า ห้ามนะ
ภาคเหนือตอนใต้ค่ะเชียงใหม่ตอนใต้เนาะ
ห้ามนะ น่ะ
นี่เหรอ
เชียงใหม่ตอนใต้อ่ะ
นิสัยไม่ดีกันเลยอะค่ะแต่ละคน
นิสัยมาดีนี่เหรอ
มะลิไปไหน
ยาปลุกผมต้องซอง
อันนี้มาลีไม่มา
อ๋อ
อย่าเนอะเป๊กลองตัวรัดฟันมาเนอะตัวโดนแน่
อยากให้พี่เป๊กกับพี่นายเล่นคู่กันอีก มีรับให้รับชมเรื่อยๆเลยครับ ติดตามไว้นะครับ ก็หลักๆเราก็จะมี3คู่นะครับผม
ใช่
ผ้าใบแล้วก็แตะแล้วก็หนังนะครับ
ไม่ใช่รองเท้า
อ๋อเหรอ
นั่งอะไรวะนั่งอะไรวะ
มานั่งนั่งกัน
อุ้ยมันเที่ยว
อะไรอะไร
ทรงนี้หาชุดมัธยมให้แน็กเลยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อตอนชุดมัธยมใส่ไม่ได้แล้วครับ
ใครมีชุดรอดอส่งมาให้หน่อยก็ได้นะ
ผมอยากได้ชุดรอดอกับชุดทหารครับ
ชุดรอดอ
ใครพอมีบ้าง
แต่ขอไซส์
ไซส์ M ครับ
XL นะครับ
น่าจะมันไหมน่าจะมันไหม
ไม่น่ารักเนี่ย
โอ้เลยโอ้เลยโอ้เลย
นายโหดค่ะยัดตู้
นายโหดครับ ใช่ครับตัวจริงนายก็โหดเหมือนกันครับทุกคน่
ใช ค่ะ
โหดมากๆเลยครับ
ชุดอะไรนะวะ
อ๋อไอโดนพี่พิง
นาย
ตัวใหญ่ไปไหมคะชุดทหารใส่ไม่ได้
ไซส์ M เหรอคะมันถึงไซส์ M ตัวใหญ่ไปเหรอ
YouTube 100 กว่าคนค่ะ
แน็กไซส์ S หรือไง
YouTube นำ Facebook ไปแล้วนะคะตอนนี้ยอด
เออพี่วันนี้นี่ สุดยอดครับ ช่วงหลังมาไม่ได้ดูละครสั้นเลยคิดถึง
พี่เนยมีแฟนแล้วยังคะ พี่เนยไหนคะ
ขอโทษครับ
อย่าหายไปอีกนะ จีบเหนียว แน็กร้องเพลง
น่ารักทุกคนเลยชุดนักศึกษา
คำนวณไม่ได้สักเพลงได้ไหม
ผม
ชอบน้องแน็กน้องเมยเล่นเพลงเรื่องเสียง
ดูทำหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะทุกค
ดูมันทำหน้าด้วย สงสารทำตามมากไม่ขึ้น
น
โอ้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 จะนอนจ้า
ช่างกระเสือสอง
ไม่เสือสาวทำตาสู้
เงียบเงาเงากันเลยสวัสดีครับคนดู100กว่าคน
มาพร้อมกันแล้วน่ารักทุกคนขอบคุณค่ะชอบพี่เมยเป็นแม่เสือสาว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวทำหลังจบคลิปนี้ทำ Q&A เนาะจะได้คลิปหน้าจะมาตอบดีกว่า
อ้าว
ชอบมะเหมี่ยวมากๆเลยว่ะแต่มะเหมี่ยวไม่พูดเลยเนี่ย
แน็กชุดไรนะได้ยินบ่ชัด แน็กเมยสวยหล่อ
ตอนนี้ผมสั้นก็ว่าอยากจะเล่นเรื่องทหารอะไรเงี้ย
ขอจากหมอวาเลยละกันพี่วาขอชุดทหารนะคะ
สมน้ำหน้าหีลงโทษ
อืมมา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 นั่งเออนั่ง
แอด
YouTube ด้วย
ติดเหลืองแล้ว
หันหน้าเข้ากล้องหน่อย
ผีหลอก
คุณแน็กลดความอ้วนไปขีดหนึ่งเหรอครับเอ้ยวันดีวันนี้ฟังได้ดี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 นะเนี่ย เออ
ถ้าวันนี้
วันนี้
โชบิบูล
มะเหมี่ยวเก็บเสียงไปใช้ในละครเหรอลูกอ่ะ เมียว
พี่ไม้
เจ็บคอค่ะพี่ไม้
จริงเหรอเจ็บคอแต่ไม่อายเลยนะ
เก็บคืนไปด้วยลูก
โม ห้ามกิน
อย่า
เขาไม่ขอเองเลยแต่มือฉันขอหา
โอ้ยยายอยากได้เนาะ
น่ะหลุดแล้วเอาไหม
แสดงว่าไม่ให้เหรอพี่วา
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว
Enjoy อ่ะ
Enjoy everything I'm so sorry.
ไปพม่าพูดแต่อังกฤษไง
Yes.
ภาษาไทยพูดแบบได้แล้วล่ะ
ใช่ภาษาไทยพูดไม่ค่อยคล่อง
นั่งลงก่อน นั่งเอ
อยากให้น้องแน็กแสดงคู่กัน
อโอ้ ยมือกลับตลอด
กับน้องกวางและน้องพลอยค่ะ
เออเอาจะได้หมดเลยนะ
สวัสดีครับ
ขอโทษนะคะพี่สแตม
กับพี่เมย์อายุเท่าไหร่แล้วคะ
พี่เชแตม42ค่ะ
พี่เมย์ 12
24พี่เมย์ 42ค่ะ
พี่เมย์12
สมองอ่ะ
พี่เมย์บอกผู้กองยอดรักป้าชุดทหารแบบไหนอะ
น้องเหมียววันนี้เรียบร้อยน่ารักเธอเป็นนางร้ายที่น่าสวย
พี่วาบอก up to you นายเป๊ก
แม่เสือ
อยู่ไหน
นายเป็
สาว
เนี่ย
กสมกันนะครับขอให้เป็นคู่ขวัญคู่ต่อไป
ติ๊กแอน
แต่ที่จริงถ้าเหมือนตำรวจน่าจะได้เยอะกว่าทหารมั้ง
แน็กเมยเป็นติ๊กแอน นายเป็นโป๊ปเบลล่านะ
เพราะเราเอาเข้าฉากได้ด้วยเนาะ เอาเปลี่ยนเป็นชุดตำรวจนะคะพี่วา
เขางอนไปแล้ว
ออกไม่ดูแล้วเหรอ
เชียงใหม่หนาวไหมลูกหนาวค่ะช่วงนี้แบบ15
อืม
14นายมะเหมี่ยวอายุเท่าไหร่คะ23ค่ะ
เท่ากันเลยค่ะ
เท่ากันเลยค่ะ
เข้ากันหมดเลยครับ
แต่เหมือนเป็กจะเด็กสุดนะครับเพราะเป็ก 22
ตัวเองแก่สุดเลยไม่ใช่เหรอ
เป็กอายุ22ครับเป็กเด็กสุดครับ
พี่ 53
23 23เหมือนกันหมดเลยครับ
ผมเด็กสุดเลยครับ
แต่พี่บาสจะอายุแก่กว่าครับแต่กล้อง
แก่กว่าทุกคนเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้งอกก็อยู่บ่ได้ก็มาโคกว่ะ
พี่บาสก็อายุประมาณเกือบ38ครับตอนนี้
ใช่ครับพี่บาสอายุประมาณ38เกือบ40แล้วครับ
ไปนั่ง
พี่แต้มเขารับเบี้ยคนชราแล้วครับทุกคน
พี่แตมมีคนเรียกว่าป้าแตมอ่ะ
60
น้องแน็กแสดงคู่กับน้องกวางบ้างไหมคะ บ้างได้ไหมคะ
กวางบอยเหรอคะ
พี่กวางบอยใช่ไหมครับ
พี่กวางเคบี
ระหว่างกวางบอยกับแน็กใครหล่อกว่ากันครับ
โค ตะโขนโอ้ ต้องตอบก่อน
กวาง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 
เออกวาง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 
เฟิร์สหน้าคล้ายดาราเกาหลี
เฟิร์ส
JB ใช่ไหมครับ
เจดีกะ
มัน
มัน
ใช่เจดีไหม
น้ำจำสุด
กวางหล่อกวางบอยหล่อมากครับ
ชุดตำรวจก็เล็กชุดทหารก็เล็กคุณแน็กใส่ไม่ได้นะคะมีชุดช่างใหญ่นะคะ พี่เป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยฮะ
เกาหลี
มาได้
นี่ถามเฉยๆนะครับ
ป้าบัฟเก่งเลย
บัฟเก่งจังเลย
เขามีไซส์ค่ะคุณพี่
ใช่ครับเป็นแฟนกันในจอครับกวางหล่อฮะ
จง
ดูยังไงวะ
ดูยังไงกวางหล่อครับ
จองกุ๊ก
หน้าเหมือนจองกุ๊ก
จองกุ๊ก
รู้จักไหมเรา
BTS น่ะ
รู้จักไหม
รู้จักไหมเรา
search ก่อน search ก่อนจองกุ๊ก
หล่อนะ
โอ้
จองกุ๊กมาเนี่ยกับเข้างานมึงนะครับ
อ๋อเชฟน่ะ
อืม
ว่าเลี้ยงลุง
ถ้าจะให้นางตอบปากก่อนเนอะ
งานอย่างดีน้องแน็กเราที่สุดแล้วก็พูดดีครับ วันนี้ keep character นะวันนี้เล่นบทอารมณ์ร้อน
อ่า
keep ไว้ก่อน
เจบีหล่อเน็กว่ะ
แน็กหล่อบอยออกแนวน่ารักมากกว่านะ
ฮะ
ฮะ
กันหรือเปล่า
พี่กวางบอก
เคยสบตากับพี่บอยหรือยังครับ
พี่เอ็กซ์สบตา
เนี่ยครับตาบอยจะเป็นแบบนี้ครับ
รักในที่สุด
กวางบอยรับชมวิดีโออะ
รักน้องที่สุดแหละ
สวัสดีครับทุกคนกวางบอยมาแล้วครับ
กวางบอยถูกลบออกจากไลฟ์สด
แซวเล่นนะครับเป็นสีสันไม่โกรธกันนะเลยทุกคนรักครับ
รักครับ
กับฟันสู้
อ๋อเขาบอกฮู้จักน้องกวางเขาไอ้กวาง
ไอ้บอย
บอย
เออ
อ๋อ
อ๋อ
แต่พี่
มันมีใครรู้จักกวาง
ผู้หญิงผู้หญิงแล้วเปล่า
กวางเราไง
ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะลูกแม่รักทุกคนนะคะ
พี่มะเหมี่ยวน่ารักมากๆเลยว่ะ
แค่เบอร์ค่ะน้องแน็กไม่ค่อยสนุกเลยค่ะ
อ๋อเสียดายนะครับ
สวัสดีค่ะแน็กสุดหล่อ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็น
เสียดายเลย
มะเหมี่ยว เสียงไม่มีเลยลูกเป็นอะไรอยู่อะ
อ๋อเขาจะได้แสดงเป็นบทหุ่นขี้ผึ้งครับ
สายตาอาฆาตปะ
ไลฟ์บ่อยๆนะคะ
ไลฟ์บ่อยๆนะคะทุกคนค่ะ ชอบทุกคนค่ะ อันนี้
เจบีพลังใบเมืองไทยหรือเปล่าครับพี่ออมบอก
ยอม
เจบีพลังใบวะ
หนาวค่ะ เมื่อคืนประมาณกี่องศาคะ
19
เหรอ
ว่าเขาห้าเขาสี่เขาห้า
19
นั่นนั่น
ที่ไหน
ตัวดูพิษปะตัวดูพิษประเทศหรือเปล่า
19เอง
พี่นายสวย
สวัสดีครับพี่ไนท์ครับ
พี่นายสวยมากที่สุดบนโลกใบนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะคุณนาย
มาดามโมส
ชมแต่
หน้ามากันอีกเหรอ
อยากเห็นพี่แตมพี่มาพี่บาสด้วยจัง
มาเลยครับพี่บาส
นิวยอร์ก
พี่บาสซี่มาเร็ว
มาเร็ว
พี่ลี่ออกมาเร็ว
อยากสัมผัสอากาศหนาวแบบนี้นานๆเนาะ
จริงไลฟ์กันบ่อยๆนะคะ
นิวยอร์ก3 องศาค่ะ นิดเดียวครับ หนาว
ฮะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
พี่ไมค์บอก
โอ้
อยากเจอ3 องศาเนาะอยากมีมากตกอะ
ปักซับ
เห็นหิมะ
ฝนตกหรืออากาศหนาว
พอแล้ว
อากาศหนาวครับวันนี้
แล้วนิวยอร์กตู้เย็นขายดีไหมครับหนาว3 องศาแบบนี้
พี่ไมค์ครับพี่เฟิร์สถามว่านิวยอร์กตู้เย็นขายดีไหมครับ
น้องเมยกับน้องเนยน่ารักครับ FC ขอบคุณค่ะ
ชอบแน็กกับเมยเล่นเรื่องเสียงของคนโกหกมาก อยากให้น้องแน็กน้องเมยทำละครแนวนี้ จัดอีกสักเรื่องนะคะ
น้องเมยบอกคนข้างๆเดี๋ยวไปดูชุดให้
พี่มามันจะไม่ทันเดี๋ยวผมยาวก่อนแล้ว
พี่ไม้ถามว่าอะไรนะพี่ไม้พี่เฟิร์สถามว่า3
อ้าวแล้ว
องศาที่นิวยอร์กอะตู้เย็นขายดีไหมวะ
ว่ะ
เป็นคนมาไหนนี่
เป็นคนที่ไหนครับ
ตัวคนบ้านอะไรอ่ะ
ตู้เย็นขายดีไหมครับงี้เออ
หือหือหือ
ว่ะ
เออ
นี่เหรอฮัลโหล
อุ้ยบะหมี่จ่อยเนาะ
อะไรก็
จ้า
โอ้ย
โอ้ย
หือโอ้ยละหือ
อิจฉาพี่มาอยู่นิวยอร์กอ่ะ
ใช่อยากไปแอบบ้าง
ใช่
ใช่
ใช่อยากไปดูตู้เย็นถูกไหม
อยากไปหาเทเลอร์
วันแล้วหายกับตู้เย็นนะ
ตู้เย็นแบบตาใดต้องถามว่าเอ็นก่อ
อากาศหนาวอยากมีคนดูแลไหม
ใครอยากดูแลใครเอ่ย
แสดงหนังทำยังไงให้ร้องไห้คะ
เราก็ต้องเอาตาโต้ลมครับแล้วมันก็จะออกมาเอง
ต้อง
ผมคิด
ตาโต้ลม
โต้ลม
ตาปะทะลม
โต้ลม มันแปลว่าอะไรครับ
เหมือนอยู่บนในคลื่นกะ
อ๋อ
โตขึ้นเหมือนโตขึ้นเลย
เอาตาปะทะกับลมครับแล้วน้ำตาก็จะไหลออกมา
อ๋อแต่ปลาร้ากับลม
ตายอย่างก็
ตาปะทะกับลม
ธรรมดาว่ะ
แต่ผมคิดว่าเพชรตายครับเลยร้องไห้ครับ
พักลง
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกคนเป็นห่วง
โอเคครับ
พะเลิดแต้พะเลิดว่า
ปะแลดแต่ปะแลดว่า
ประเล็ดแต่ประเล็ดว่า
ฟังบ่ออก ขอละครแนวผีอ
ดูละครแนวผี
ก
ี
ได้ครับวันนี้ที่พวกเรามาก็ทดแทนนะครับวันนี้ไม่ได้ลงละครก็มาไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับทุกคนนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวรอชมละครรับชมผลงานดีๆจากพวกเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปหรือยังไปก่อนเนาะ
ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปถ่ายละครต่อแล้วนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตา 44
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ